ได้เห็นความเติบโตของบริษัทนะคะพี่เองเนี่ยรู้จักแสกมา สามสิบปีค่ะ ใช่ค่ะสามสิบปีนะคะหลังจากที่พี่จบปริญญาโทมาแล้วที่ วัดศิริราชนะคะก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์เจรพงศ์ท่านจะคอยแนะนำนู่นนี่นั่นตลอดเวลานะคะแล้วก็ท่านเป็นที่มาของ ซีเมดิกด้วยนะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเก่า นะคะแต่เป็นจุดสำคัญมากที่ทำให้มีวันนี้เนาะ ขออนุญาตนิดนึงว่าช่วงนั้นช่วงไข้หวัด ที่พี่บอกว่าไข้หวัดหมูไข้หวัดหมูหรือไข้หวัดนกอ่า ไข้ไข้หวัดนกสองพันห้าร้อยสี่สิบหกค่ะเริ่มมาแล้วพีคบูมมากคือสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะก็มีมีพี่ทำงานอยู่สถาบันบำราศนราดูรเนาะแล้วก็กรมควบคุมโรคด้วยก็ต้องไปทำหน้าที่เป๊กออกอะไรเนี่ยนะคะเรื่องจัดซื้อจัดจ้างอะไรเยอะแยะเลยแต่ในขณะเดียวกันทางอเมริกาเนี่ยเขาอยากมาช่วยประเทศไทย เพราะเมื่อก่อนชุดตรวจไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่มีนะคะแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจัดทำแจกทั่วทั่ว ทั่วประเทศนะคะออกไป สี่พัน สี่พัน กล่องเนาะส่งไปตามโรงพยาบาลชุมชนต่างๆแต่ว่ารัฐมนตรีเขาจัดซื้อไปเลยนะคะมันก็เร็วมากซึ่งก็เป็นภาระงานที่พี่ทำอย่างเร่งด่วนแปลชุดตรวจแปลวิธีทำอะไรเนี่ยนะทำน้องกับน้องสุมนมาใช้เวลาแค่ ไม่กี่คืนเดียวอ่ะสองวันอ่ะ เตรียมตัวเตรียมไปชุดตรวจอยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะตอนนั้นต้องไปตามหาชุดตรวจแล้วก็มาแปลแล้วรีบส่งขึ้นเว็บเพื่อให้น้องโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยได้รู้วิธีใช้ นะทีนี้ของแสกเนี่ยก็จะมีอาจารย์จันทพงศ์นะคะ ท่านก็ โทรมาถามแล้วก็ไลน์มาอีเมลมาอ๋อไม่ไม่มีไลน์สมัยนั้นไม่มีเลย มีแต่อีเมลท่านก็อีเมลมาถามนะคะแล้วก็คุยกันบ้างบางทีอาจจะโทรศัพท์คุยกันเขาบอกว่าคุณทำมาเลส นะทำไมเขายังใช้ Hotmail อยู่นะคะเขานะมีความประสงค์ที่จะได้ผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าศิระช่วยหาให้หน่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ที่ไหนดีล่ะเนาะก่อนหน้านั้นก็คุณแจกเนี่ยเริ่มออกจากแปซิฟิกมาแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นเราก็ช่วงสิบปีแรกนี่เราทำงานด้วยกันนอกจากเป็นลูกค้าแล้วก็ยังทำงานวิจัยด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้จักฝีมือของเขาแล้วก็ทำงานแบบรู้ว่าความเนียบความเป็น บริษัทที่จำหน่ายของเนี่ยคุณภาพแล้วก็มีความใส่ใจลูกค้ามากเพราะฉะนั้นพี่ก็เลย เลือกมานะว่าอาจารย์บอกว่าเอามาสักสองบริษัทนะพี่ก็เลยหามาบริษัทแล้วแหละ ต้องมีคู่เทียบนะ แต่ว่าสองบริษัทนี้ทางคุณทามาเลสเนี่ยเลือกแสง เลือกซีเมดิก นะคะเพราะฉะนั้นก็หลังจากนั้นก็ก็ทำความรู้จักกันนะคะแล้วก็เริ่มธุรกิจด้วยกันเนาะแล้วทางซีเมดิกก็ไปเรื่อยๆนะ ขายไม่ได้อย่างที่คุณแบงค์บอก กดราคาไม่ผ่านนะแต่ทางทามาเลสเนี่ยก็ใจดีนะอยากช่วยประเทศไทยมากเขาบริจาค บริจาคเลยให้ฟรีเลยพี่บอกจริงๆเหรอชุดตรวจมันแพงนะมันจะบริจาคฟรีจริงๆเหรอ พี่ย้ำแล้วย้ำอีกฟรีแน่นะเพราะเราเป็นคนรับ ส่งให้ต่างจังหวัดก็คือทางกรม กรมควบคุมโรคเขาเป็นคนรับนะแล้วก็จัดหา พี่ก็มีความคิดบอกว่าชุดตรวจต่างๆเนี่ยมันภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยแหละแพ็กเกจ insert ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราทำงาน เอช ไอ วี เนาะโดยกฎหมายมันต้องแปล เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าแสบเรามาทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าดีไหมแสบบอกว่าไง แปลภาษา คำของเขาคือได้เลยค่ะพี่พี่จัดเลยค่ะได้รู้จัดการ นะคะเราก็เลยมี คำแปลภาษาไทยอยู่ในชุดตรวจไวเดล นะคะก็นอกจาก เอช ไอ วี เป็นอันหนึ่งแล้วที่ถูกบังคับโดยกฎหมายส่วนอันที่สองถัดมาก็คือชุดตรวจไวเดล QuickVue เนาะก็มีอันนี้ติดตามนะคะพี่เองเนี่ยพี่ก็ เป็นลูกค้ามาตลอดนะคะก็ทำงานมาเรื่อยๆก็หลังจาก
จะบอกว่าถ้าผมกินเนื้อไอพี่หนุ่มก็ปิดพรุ่งนี้
เกษียณแล้วก็จะมา ช่วยแสบบรรยายนะคะล่าสุดก็มา
มันมันมีตำนาน
เอช ไอวี นะคะ self test ที่นี่นะคะก่อนหน้านั้นก็ไปทำที่อื่นเนาะก็สองสามครั้งก็บอกมาถามที่นี่นะว่าได้ตึกนี้มาอย่างไรแล้วก็เนี่ยค่ะคนนู้นนะคะเขาบอกว่าเขานั่งมองจากตึกตรงข้ามนะคะแล้วเห็นป้ายมันขายเขาก็เลยบอกว่า
มันมีตำนานผมกินเนื้อ
อยากจะลงไปต่อเล่นๆซึ่งสองคนนี้นะคะมีคำจูนคำเหมือนกันนะคะคนนี้ก็ทำงานเล่นๆคนนั้นก็ต่อเล่นๆแต่
เนี่ยคุณนุชผมผมจะบอกว่าตำตำนานที่ได้สูตรสูตรเป็นเทศบาลมาเพราะผมไปกินเนื้อนี่แหละ
เล่นๆวันนี้มาขนาดนี้นะคะ ขอปรบมือให้กับทั้งคุณแบงค์และคุณแสบค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นส่งส่งชุดตรวจไปให้กรุงเทพทดสอบ
แล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะที่ทำให้พวกเราได้รับผลิตภัณฑ์ดีนะคะเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ของซีโนเทคเนี่ยได้ถูกคัดเลือกนะคะแล้วก็เอามาให้พวกเราได้รู้จักแล้วก็ทำให้วงการสาธารณสุขเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ช่วยดูแลประชาชนนะคะช่วงโควิด
แล้วผมไปอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อ่า มาวันหลังปุ๊บมีปัญหายาวเลย แต่แล้วมันก็ได้ได้ได้สูตร
ก็พวกเราทำไปเยอะนะคะ
เส้นเส้นเพิ่มเส้นอะไรพวกนี้มาหมดเลย
พี่คิดว่าบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราทำไว้วันนี้มันได้กลับมา
เพราะสิ่งนี้
แล้ว นะคะ ก็เมื่อพี่มีของสะสมที่สำคัญมากเกี่ยวกับไฟเดลนะคะอยากจะมอบให้คุณแสบนะจริงๆก็ทำพิธีมอบไปรอบนึงแต่อยากมอบให้ต่อหน้าทุกท่านนะคะก็คือ เมื่อเช้าให้ตะกร้าสวยๆไปแล้วแต่คิดว่าอันนี้สำคัญมากถ้าอยู่กับพี่ที่บ้านมันก็คงเป็นอะไรที่จะกลายเป็นขยะในอนาคตนะคะพี่เป็นคนชอบทำขยะให้มีมูลค่า
เป็นตำนาน
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่จัดมาให้นะคะเป็นแพ็กเกจ insert ของ QuickVue ที่พี่สะสมไว้โดยขอจากคุณแสกวันนั้นพี่ขอจากคุณแสกไว้ใช่ไหมคะหลังจากแปลเสร็จไว้สองชุด วันนี้ชุดนี้มาถึงมือคุณแสกแล้วนะคะพี่ขอฝากกลับไปดูแลแล้วก็
หนูกินได้
ให้ไว้เป็นที่ระลึกเพื่อให้น้องๆทุกคนในบริษัทได้รู้ว่าต้นกำเนิดของบริษัทนี้มาจาก
กินได้ กินได้ นี่ กินเนื้อ มันจะไม่กินเนื้อ
QuickVue นี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ